คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการเตรียมความพร้อมค่ะในการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์สนามบินเบตงในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการประชุมที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้นสาม ศออบต.ค่ะมีนายศรัทธาคชพรายุกรองเลขาธิการศออบต.ค่ะท่านก็ได้ร่วมประชุมหารือนะคะการเตรียมความพร้อมในพิธีเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์สนามบินเบตงอย่างเป็นทางการค่ะโดยมีรองปลัดกระทรวงคมนาคมรองอธิบดีกรมท่าอากาศยานผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาผู้แทนภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านระบบทางไกล Zoom Meeting ค่ะสำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์สนามบินเบตงนั้นนะคะก็กำหนดเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งท่านจะร่วมเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะโดยสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดี หกสองหกศูนย์ เส้นทางดอนเมืองสู่เบตงค่ะพร้อมกับคณะรัฐมนตรีและก็ประชาชนที่ใช้บริการในเครื่องบินลำนี้นะคะภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ สำหรับการดำเนินการสนามบินเบตงนั้นนะคะก็เป็นไปตามการขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนค่ะที่ทางรัฐบาลเองก็มีนโยบายให้หน่วยงานในพื้นที่นะคะดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจความมั่นคงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแล้วก็พร้อมสนับสนุนส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการคมนาคมให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะตอนนี้สนามบินเบตงของเราก็มีความพร้อมในหลายๆด้านแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่อุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงความพร้อมของรันเวย์ค่ะที่สามารถรองรับเครื่องบินที่มีขนาดสูงสุดอย่าง เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง แล้วก็เครื่องบิน คิว สี่ร้อย นะคะกับการจุผู้โดยสารกว่า แปดสิบ ที่นั่งค่ะส่วนเรื่องของสายการบินที่จะมาทำการบินนั่นก็คือสายการบินนกแอร์ค่ะตอนนี้เขาก็เตรียมให้บริการซึ่งตามตารางเนี่ยจะทำการบินสามเที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะก็จะมีวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะคิดว่าอนาคตข้างหน้านะคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็จะสามารถเข้าไปสู่เมืองท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐานค่ะทั้งในระดับอาเซียนแล้วก็ระดับสากลนอกจากนี้ค่ะยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะติดตามบรรยากาศนะคะพิธีเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์สนามบินเบตงในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้กันได้ค่ะผ่านทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์แล้วก็เพจสวทเบตง News กันได้เลยนะคะตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะที่เราจะมีการถ่ายทอดเสียงให้กับทุกท่านรับชมแล้วก็รับฟังบรรยากาศด้วยนะคะแล้วก็ผ่านทางเพจสวทเบตง News ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ